ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ใช่ไหม พระศาสดาว่าพรหมจรรย์นี้ถ้าสาวกรู้ทั่วถึงธรรมวินัยของพระศาสดาพระศาสดารับประกันเลยว่าคนที่รักษาอุโบสถเนี่ย ต้องได้เป็นอริยบุคคลขั้นต่ำเลยโสดาบัน อินทรีย์แก่กล้าขึ้นมาก็จะเป็นสกทาคามี อินทรีย์แก่กล้าขึ้นมาก็จะเป็น อนาคามี ข้อนี้ เป็นญาณอย่างรู้ของพระศาสดา พระศาสดาตรัสว่า ธรรมนี้เป็นธรรมที่เยี่ยม ในฝ่ายอนุสาสนวิธี อนุสาสนวิธีสี่อย่างเหล่านี้คือ พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบบุคคลอื่นด้วยมนสิการโดยชอบว่า บุคคลนี้เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอน จักเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบบุคคลอื่นด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะพระองค์ว่า บุคคลนี้เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอน จักเป็นสกทาคามี จักมาสู่โลกนี้อีกคราวเดียวเท่านั้น แล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้เพราะสังโยชน์สามสิ้นไปและเพราะราคะโทสะและโมหะเบาบาง พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบบุคคลอื่นด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะพระองค์ว่า บุคคลนี้เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอนจักเป็น อนาคามีผู้เป็นอุปปาติกะ จักปริพานในภพที่เกิดนั้นไม่ต้องกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าสิ้นไป ถ้าเป็นของคฤหัสถ์เนี่ย พระศาสดารับประกันไว้ถึงสามระดับเลยนะโยมแม่ ถ้าเป็นภิกษุสงฆ์ มีระดับที่สี่อีกโยมแม่ ถ้าเป็นภิกษุสงฆ์ในธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ย พระศาสดาตรัสว่า พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบบุคคลอื่นด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะพระองค์ว่าบุคคลนี้เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอนจักได้บรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้เป็นธรรมที่เยี่ยม ในฝ่ายอนุสาสนวิธี พระผู้มีพระภาคย่อมทรงรู้ยิ่งธรรมข้อนั้นได้หมดสิ้น เมื่อทรงรู้ยิ่งธรรมข้อนั้นได้หมดสิ้น ก็ไม่มีธรรมข้ออื่นที่จะทรงรู้ยิ่งขึ้นไป ซึ่งสมณะหรือพราหมณ์อื่นรู้ยิ่งแล้วจะมีความรู้ยิ่งไปกว่าพระผู้มีพระภาคในทาง อนุสาสนวิธี เห็นไหม พระศาสดาเนี่ยรู้ว่าใครประพฤติพรหมจรรย์ของพระศาสดาแล้วเนี่ยจะบรรลุธรรมระดับไหนเนี่ยพระศาสดารู้ ดังนั้นเนี่ยพรหมจรรย์ที่พระศาสดาแนะนำให้คฤหัสถ์ประพฤติเนี่ยพระศาสดารับประกันไว้อย่างนี้เลยแม่ ว่าถ้าโยมแม่ทั้งหลายเนี่ย ปฏิบัติตามพระศาสดาสั่งสอนอย่างเนี้ยพระศาสดาบอก เธอจะเป็นโสดาบันบ้างเป็นสกทาคามีบ้างเป็นอนาคามีบ้างโยมแม่ ถ้าเธอปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนพระศาสดาบอก เห็นไหม เป็น พรหมจรรย์ที่ประเสริฐที่สุดของคฤหัสถ์โยมแม่ไม่ใช่ทุกคนได้ประพฤติ